โอ้โหฮ่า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 อ่า
มีอะไรบ้างเนี่ย
อ่ามีท้องแซลมอน มีเนื้อแซลมอน มีหอยเป๋าฮื้อ ป่ะ วันนี้เราก็จะมาเป็นตาแซบที่ร้าน NAMA Japanese Seafood Buffet นะครับผมซีฟู้ดบุฟเฟ่
เราต้องไป register ก่อนป่ะ
ราคาไอ้บุฟเฟ่ตกสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ผมจองผ่านแอป Hungry Hub ครับผมก็เลยได้ราคานี้ แล้วเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยว่าจะได้ เมนูพิเศษ หนึ่งคน หนึ่ง เมนู ซึ่งวันนี้พวกผมเลือกเซตซาซิมิปลาทูน่ามั้งกับหอยอะไรสักอย่างหอยนางรมของประเทศญี่ปุ่นอ่าเดี๋ยวเราจะไป register กันก่อนเลยแล้วกันครับผม
อ่า เราเข้ามาอยู่ในร้านกันนะครับ
มามามาสั่ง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 เนี่ยมาละ special ซูซูกุ ไป ไป
ไปดูลายกัน
ดูกัน
อ่า นี่สลัด ซีฟู้ดจ้า มี ไข่ดองนะ ลายน้ำ
น้ำส้มอยู่สุด ส่วนตรงนั้นไปเป็นของหวาน
อ๋อ มีของหวาน
ดูด้วยดูด้วย ของหวานต้องเดินมาสั่งที่นี่เลย โอ้โห
อืม
แล้วอยากเจออาหารว่างอ่ะเอา
มีอาหารว่างด้วยเหรอ
นี่ไงว่างแล้ว
อะไรมันคืออะไรวะนะ
เอ่อ โฮตาเตะ
<laughs> อ้าว ซัดสิครับ รออะไรครับ
อ่าปลาปลากินกินเลย มันกินยังไงนะเนี่ย
กินเหมือนก๋วยเตี๋ยวอะ
อย่างเงี้ยปล่อยมันลงก่อนหรือว่า
อื้อหือ
ยังไง
มันจะดีมากเลยถ้าเกิดมันไม่มีไอ้ไข่ปลาแซลมอนเมื่อกี้
เหรอ
แม่งเค็ม
ครับ สั่งไปสองได้สาม
อะไร
ซุปหอยตลับ ครับขอบคุณครับ
ครับ เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ ขออนุญาตเสิร์ฟหอยน้ำนม
เย่ ขอบคุณครับ อยู่ข้างนอกมันแพงนัก สั่งไม่กินข้างในนี่แหละ ใช่ไหม โอ้โหฮ่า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  ฮ่า กดอัดอยู่หรือเปล่า
อาดอยู่
อืมอร่อยอร่อย ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตเลยนะครับ ปลาหมึกนี่เด็ดปลาหมึกนี่เด็ด ปลาหมึกเด็ดมากมา เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึกอย่างนี้พี่ไม่เคยกินนะส่วนมากกินแล้วมันอีหละอีเหลือนะ
อีหละอีเหลือ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ เอาไปกี่คะแนนดิ
อืม
โอเคอยู่จิ ไม่ผิดหวังหรอก
อืม
อืมใช้ได้
ตอนนี้ มือเปิบแล้วนะครับ
อืม
เราไปทำอะไรมาครับ
อ่าแปล เอาละ
เราไปสั่งอะไรมา
อ๋อไอหน้าหมาเล็กครับผม หน้าหมาซาซิมิเล็ก ที่เป็นเซตครับผม ถ้ามีใหญ่ก็ว่าจะสั่งใหญ่มาแค่อันเดียวแหละ
มีอะไรบ้างเนี่ย
อ่ามีท้องแซลมอน มีเนื้อแซลมอน มีหอยเป่าฮื้อ
อืม
หอยไอ้นี่เขาเรียกอะไรหอยอะไรวะ ลืมชื่อ อยู่ดีก็ลืมไปใช่ไหมไอหอยเม่นอ่ะ
ไข่หอยเม่น
อ่าแล้วไข่หอยเม่น แล้วก็ไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอน
น่าจะอ่าปลาเนื้อแดงเนี่ยจำชื่อไม่ได้
มากุโร่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาทูน่า
เออทูน่าใช่ทูน่า แล้วก็เป็น ฮามาจิ
ฮามาจิ แล้วก็
อ่า วาซาบิ
ปลาหมึก
แล้วก็กะทิ
ปลาหมึกปลาหมึก
<laughs> ไปสั่งมาคนละหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาทำลายล้างกัน อ่ะก่อนอื่นเราก็ อ่ะล้างปากด้วย
เนี่ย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 นี่ของเด็ด
ซาบะ
อันนี้ของเด็ด นี่ของเด็ด รีวิวนี้หน่อย รีวิวนี้หน่อย
อ่า อันนี้เอาไว้แก้เลี่ยนได้ดีมากน้ำ
โซดาบ๊วย โซดาบ๊วย
น้ำโซดาบ๊วย แต่ signature ของที่นี่จริง ๆ คือ ไข่
อิคุระ
ไข่ปลาแซลมอน หรือเขาเรียกอิคุระตักได้ไม่อั้น ส่วนอย่างอื่นก็เหมือนกัน
แล้วแล้วเราได้ตักไหม
โอ้อย่างอื่นมีให้กินเยอะกว่า
เป็นไงบ้างครับ
ป่ะสำหรับมื้อนี้ เราก็ทั้งอิ่มทั้งจุก ทั้งมีทั้งของนอกโควต้า อยู่ดีมันก็มา สั่งอีกอันหนึ่งมาอีกอันหนึ่งสำหรับอ่า NAMA อ่า Japanese and อะไร and อะไร and Seafood Buffet ให้ไปที่หก เต็มสิบเพราะว่าร้านร้านร้านอื่นก็มี
อืม
ไม่ใช่มีที่ร้านนี้ร้านเดียว แต่ที่พิเศษของร้านนี้ก็คือ มีอิคุระตักได้ไม่อั้น กับเมลอน เมลอนสั่งได้ไม่อั้น อ่าแล้ว
เมลอนอร่อยครับ
อ่าแล้วก็น้ำน้ำที่เด็ดคือ
น้ำบ๊วย
บ๊วยโซดา
อร่อยมาก
อร่อยมาก แก้เลี่ยนได้ดี
นี่ นี่จัดไปสามแก้วอ่ะ
โอ้โหคันที่สี่ห้าแก้ว
อืม
แก้เลี่ยนได้ดีที่สุดละ น้ำตัวนี้
มาลองโอเคนะ
อ่า แนะนำแนะนำบางคนชอบก็คืออาจจะชอบเลย สายอิคุระแนะนำให้มา ผมตักอิคุระแค่ครั้งเดียว เข้ม แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เด็ดเลยคือมะกะลอง
มาลองอร่อย
อ่า เอาไว้แก้หลังจากกินเสร็จนะกินแค่พอประมาณพอแล้วตบมะกะลองคุณจะฟินมาก แล้วตามด้วยโซดาบ๊วย
จริงๆสั่งขนมหวานมากินขนมหวานก็คุ้มนะ
แล้วก็กลับ เออคุ้มคุ้มคุ้มป่ะ แล้วเจอกัน เป็นตาแซ่บ อี พี ต่อไปจะเป็นร้านไหน มาเจอกันครับผม
チャンネル登録お願いね。